เราก็ไม่มีคำพูดใดๆที่จะพูดนะคะ เพราะคิดถึงหัวอกเขาหัวอกเรานะคะ เพราะสิ่งนี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ
เลี้ยงตัวใดก็คิดฮอดตัวนั้นเลี้ยงก็โอ้ยอยากมาจั่งซี้ฮ้องตั่วเลี้ยงตัวใดก็
ก็ ค่ะ เลี้ยงตัวไหนเราก็รักเนาะ
มัก
ความรักความผูกพัน
มันผูกพันไปเลยนะกับช้าง
ถึ งแม้เราจะเลี้ยงเขาแค่ไม่กี่วัน
เออ
แต่เราก็รักและผูกพันเขา
เออเลี้ยงอาทิตย์นึงก็ผูกพันอยู่แล้วนี่
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่อง
โตทำไม
น้ำทิพย์อีเลฟเว่นสุรินทร์นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัว เจ้าของช้างนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจมากๆเลยนะคะ เหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ แต่คุณยายท่านแก่มากแล้วนะคะ ท่านก็ได้ เสียชีวิตลงนะคะ ไม่ว่าจะสัตว์คนอะไรก็ตามนะคะ ทุกอย่างนะคะ เกิดแก่เจ็บตายหมดนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะคะ กับควานช้าง มากๆเลยนะคะ เหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ มีพบก็ต้องมีจากนะคะ คุณยายแก่มากๆแล้วอายุน่าจะราวๆ60กว่าๆขึ้นเลยนะคะนี่ คุณยายนะคะ น่าจะเสียชีวิต น่าจะช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองประมาณนี้นะคะ เพราะว่า จากการที่สอบถามควานนะคะ ควานบอกว่าช่วง 3-4 ทุ่มก็ได้มาโยนหญ้าให้เขานะคะ เขาก็ยัง ยืนกินหญ้าอยู่นะคะ แต่น่าจะราวๆประมาณตี
โอ้ยังกระดิกอยู่
หนึ่งตีสองนะคะ ก็ได้น่าจะได้เสียชีวิตลงนะคะ
เพราะว่าสร้างคาเฟ่นำทางก็ว่า
จากที่เห็นนะคะ
มันยังรักไปนี่เลยนี่ไก่เนาะ
จากที่เราเห็นเขานอนเสียชีวิตแบบนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าเขาอายุมากแล้วนะคะ ช้างที่อายุมากแล้วก็จะไม่กล้าทิ้งตัวลงนอนนะคะ เพราะกลัวว่าตัวเองจะลุกขึ้นมาไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องนอนแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ได้เสียชีวิต ลงไปในท่านี้นะคะ
ได้มากกว่าอีก
เพราะคุณยายนะคะ เขาจะไม่เพราะช้างที่แก่แล้ว ส่วนมากช้างที่แก่แล้วเขาจะไม่ค่อยทิ้งตัวลงนอนใช่ไหมคะ เขาจะนอนแบบนี้ เพราะว่า
จะทิ้งตัวลงนอนแล้วกลัวลุกไม่ขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าเขาทิ้งตัวลงนอนแล้วเขาจะลุกไม่ขึ้นนะคะ เขาก็ส่วนมากช้างที่แก่แล้วนะคะ จะนอนในท่านี้มากกว่านะคะ แต่ถ้าช้างที่อายุยังน้อยๆนะคะ เขาก็จะทิ้งตัวลงนอนนะคะ คุณยายนะคะ ระบบ ย่อยอาหารของเขาก็จะไม่ดีหน่อยนะคะ เพราะว่าฟันเขา น่าจะไม่มีแล้วนะคะ นี่ก็คือขี้ของเขานะคะ จะเป็นขี้แบบนี้นะคะ จะไม่เหมือนขี้ช้างเด็กหรือช้างที่กำลังหนุ่มๆอยู่นะคะ จะกลับถ่ายออกมามีแต่เศษหญ้านะคะ เพราะว่าฟันของเขานะคะ เคี้ยวไม่ละเอียดนะคะ ส่วนมากที่เราเอาหญ้ามาให้เขากินนะคะ ก็จะเป็นหญ้าอ่อนๆอย่างนี้นะคะ เป็นหญ้าอ่อนที่เราเกี่ยวมาให้เขา เราจะเลือกหญ้านะคะ เลือกเป็นหญ้าชนิดแบบอ่อนๆนะคะ เคี้ยวง่ายๆให้เขานะคะ นี่คือหญ้าที่โยนไว้เมื่อคืน เขาก็ยังกินไม่หมดนะคะ คุณยายก็ได้เสียชีวิตลงก่อน ค่ะ นี่ก็คือเป็นขี้ที่คุณยาย ขี้ไว้เมื่อวานเมื่อ นะคะ อาจจะตอนเย็นนะคะ หญ้าที่เราเกี่ยวมาก็จะเป็นหญ้าอ่อนเลยนะคะ เนี่ย ทางควานก็จะเลือกหญ้าอ่อนๆเคี้ยวง่ายๆให้กับคุณยายนะคะ แต่คุณยายก็ไม่มีฟันนะคะ ก็เลย จะถ่ายออกมาเป็นเส้นหญ้าซะมากกว่านะคะ นี่นะคะ เป็นหญ้าที่ ควานเขาได้เกี่ยวมาให้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นหญ้าอ่อนๆนะคะ เคี้ยวง่ายๆนะคะ
ต้นกล้วยก็
ถ้าเป็นต้นกล้วยเราก็จะ
สั้น
สับให้เขา
เออสับ
เป็นชิ้นเล็กๆสั้นๆให้เขา
แบบเล็กๆเป็นต้นเป็นต้น
เคี้ยว ง่ายๆนะคะ เราจะ หาหญ้าที่แบบ กินง่ายแล้วก็ย่อยง่ายนะคะ สำหรับของคุณยาย ก็วันนี้ก็แสดงความเสียใจกับ
นี่รอยตัดต้นกล้วยตัด
ควานด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
ตัดชิ้นเล็ก
ตัดชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ให้เขากินนะคะ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ นี่นะคะ คุณยาย ช้างเชือกนี้มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คุณยายได้จากเราไปอย่างสงบแล้วนะคะ ที่เรามาถ่ายให้พี่ๆ FC ได้ดูนะคะ เราไม่ได้ต้องการสื่ออะไรนะคะ แต่เราต้องการ อยากจะร่วมไว้อาลัยกับคุณยายนะคะ อยากให้คุณยายจากไปอย่างสงบนะคะ น่าจะถึงวัยอันควรของเขาแล้วนะคะ เขาได้จากไปอย่างสงบแล้วนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ร่วมไว้อาลัยให้กับคุณยาย ได้นะคะ เราก็ไม่มีคำพูดใดๆที่จะพูดนะคะ เพราะคิดถึงหัวอกเขาหัวอกเรานะคะ เพราะสิ่งนี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ
ช่วงสิตี2ตี3นี่แหละเพราะว่า
เดี๋ยวทางควานนะคะ
ไอ้ทำที่มันยังบ่ทันเย็นแฮง
ก็จะเอารถแมคโครนะคะ พาคุณยายไป
เขามาเบิ่งทางเขาก็ว่ามันอยู่ดี
ฝังนะคะ
ไอ้เขาก็โยนให้
แล้วก็จะมีการสวด
สร้างเขาก็มาตรวจเบิ่งสร้างโครงสร้างแล้วเขาก็เห็น
พิธี กรรมทางสงฆ์ด้วยนะคะ
เขาก็พากันมาเขาก็ว่าอยู่ดี
ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็รอทาง
อามาวันเสาร์
แมคโครนะคะ
ก่อนมืดๆก็เห็นลมมันพัดจังซี่น้องก็หูมันก็ดิ้นลงเด้งจังซี่ เพราะว่าจะให้ลุกผมก็ยืนอยู่พุ่นย่างมาก จะได้นอนตื่นสวยแท้
ควานก็ตกใจด้วยนะคะว่าทำไมคุณยาย
เขามาจับ โอ้ย
นอนตื่นสายจังเลย
ไป
ก็ได้มาปลุกคุณยาย พอทางควานเดินมาใกล้ๆนะคะ ก็เห็นคุณยาย นอนหลับตา ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นนะคะ
ลมพัดเสียลมมันพัด
ก็แสดงว่าคุณยายนั้นไปแล้วทาง
ไปอยู่ว่ามันต้องแรงลมพัดคือเขาบ่เป็นหยัง
ควานก็ตกใจนะคะ
ลมพัดอยู่
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะคุณยายได้จากไปอย่างสงบแล้ว
โอ้ลงแรงจังซี่ติ
มาดูทีคุณยายได้เสียไปแล้ว
เขาก็จะ
มาตอนเช้าก็มา
ตอนที่เขามาจากกาญจนบุรีนะคะ ก็จะมาด้วยกัน 3เชือกนะคะ
ตายายจะโยนหญ้าให้
ก็จะมีช้างพายเชือกนี้ด้วยนะคะ งาเดียวนะคะ แล้วก็ มีช้างอีกเชือกหนึ่งอยู่ตรงโน้นนะคะ สีดออีกเชือกหนึ่งอยู่ตรงโน้นนะคะ ที่เขามาด้วยกันนะคะ 3 เชือก
มาอยู่บ้านใน2-3 ปีนะว่า
มาฟังเสียงจากคุณยายนะคะ
ลูกเรียนจบก็เลยพากันมาอยู่บ้าน ก็เลยมาเลี้ยงต่ออีก
อ๋อ
อยู่ก็เลี้ยงอยู่2-3ตัวพุ่น
จ้ะ
สร้างเขานำสร้างเขาก็นี่ก็เลี้ยง
จ้ะ ก็นอนกับเขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้นอนหรอก ไม่ได้นอนแต่ ตื่นมาแต่เช้า
อ๋อ
มาแต่เช้าแต่เขา
ตื่นมาดูแต่เช้าทุกวัน
อันนี้ญาติเตรียมไว้ให้คุณยายใช่ไหมคะ
ครับ
นี่แหละเกี่ยวให้จะมีแต่อ่อนๆนี่แหละโอ้เกี่ยวบ่ได้
ก็จะมาทำความสะอาดของเก่าแล้วจะโยนให้
ค่ะ
แล้วก็เอาแต่ปุ่น
แต่คุณตามาเจอก็อยู่ในสภาพนี้แล้วนะคะคุณยายก็ได้ล้มลงแล้วนะคะ
เขาเคยเลี้ยงช้างนะคะไหนเลี้ยงจน
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
20 กว่าปีแล้วเนาะเลี้ยงลูกก็
เจ้าของ
ค่ะ
ก็
แบบใดแบบใดก็หู
คุณตาควานนะคะ
ค่ะ
ก็มาอยู่บ้าน2-3 ปีนี่เอง3 ปี
ค่ะ
นั่นลมมาเขาก็ดิ้นแล้วไปดูก่อน
คุณยาย
ตรงเด้งตรงเด้ง
เมื่อเช้า
ตอนเดินมาลมมันพัด
อืม
ก็ไม่รู้ว่าไม่เป็นอะไร
เลี้ยงตัวใดก็ขึ้นหอดตัวนั้นเลี้ยงก็โอ้ยอยากมาจังสี่ห้องตัวเลี้ยงตัวใดก็
ก็ ค่ะ เลี้ยงตัวไหนเราก็รักเนาะ
โอ้คนมัก
ความรักความผูกพัน
ใส่แบบ มันผูกพันไปเลยนะกับจ้ะ
ถึ งแม้เราจะเลี้ยงเขาแค่ไม่กี่วัน แต่เราก็รักและผูกพันเขา
เลี้ยงกับที่นั่นก็ผูกพันอยู่แล้วนี่แบบนี้ก็
จ้า จ้า
อยู่พูนคือกันมันตอนหนาวโอ้ยห้อง
จ้า
กับมันตัว
ฝนตกอะไรเล่นโคลนเล่นนี่ตัวแดงไปก็เอาไปอาบน้ำ
ค่ะ
ไม่งั้นก็ไม่อาบน้ำก็เป็นเหมือนกับเขานั่นแหละ
ค่ะ ก็พาเขาไปอาบน้ำ
นี่อาบน้ำนี่แล้วนี่
อันนี้ เลี้ยง คุณตาเลี้ยงหมดเลยเหรอคะหรือว่า
ลูก
ไม่คนละเชือก
อ๋อแล้วคนละเชือก
คนละเชือก
นี่นะคะ
นั่นเขาก็ท่านหาจับหาหยังเนาะก็ยังอันนี้อยู่
เสียงความรักความห่วงใยจากควาน
ตรงว่า
ตัวนี้
นะคะ
ก็เอาดินนี่นะ
ผู้เลี้ยงเขาได้แค่ไม่กี่เดือนนะคะ
ตัวนี้ก็หาจับเด้เขาเอาไปให้เขาอาบทุกมือนี่เด้สาดน้ำมองนั้นปิดถูให้เขาไปยังว่าเขาดำแน่ตะกี้โว้ยจอยลงกองกว่านี้อีก จอยตัว
เลี้ยงอ้วนแล้วก็ไปแล้ว
จ้า
นี่มาก็มั่งคืนตัวจะนะเป็นไปอย่างสิหมดอันนี้เลย
คุณยายได้จากไปอย่างสงบแล้วค่ะ
คือ สงสารนี่เห็นนอนแบบนี้
สงสาร
เฮ็ดหยังบ่ถือเลยเมื่อย
ค่ะค่ะ
ดีที่เขาบ่ได้เก็บปวดดินทุรนทุราย
จ้า จ้า
เมื่อวานเขาก็กิน
เขาไปแบบ
เขาไปสบาย
เนาะ
เขานอนหลับไปเลยเนาะ
แล้ว
เขานอนรับไปเลยจังมันเป็นแบบนั้น
ลังโตกับแบบ เจ็บปวดทรมาน
ร่างโตนี่ห้อยดิน
จ้า
ทุรนทุราย
จ้า
อันนี้มันบ่มีห้อยดินห้อยหยัง
จ้า
จังมันเป็นแบบใดก็
แสดงว่าไปแบบสบาย
เขานอนลงเขาก็อาจจะหลับไปเลย
เขาหลับแล้วเขาหลับแล้วก็ไปเลยแหละตอนนี้
จังแม่นจักที่ใด
เอามากินให้ไข่เลย
จ้า
เขาว่าออกอาการออกหยังกับใครในใดหวานก็กินยาจนเขาก็เบิ่งพากันเบิ่งมาทุกคนก็กินบ่สับปะรดก็ไม่มีหยังเปลือกต้นคันบ่กินก็สับปะรดก็เป็นป่ออยู่ได้ล่ะเขาก็ว่าโยนยาให้มันกินอีกกลางคืน
จ้า จ้า จ้า
มันบ่มันก็เหลือง เขาก็มาพากันมาเบิ่งช้างเขาก็ว่าโยนให้เบิ่งแต่ก็เห็นอยู่ดีๆเขาก็ว่าจังซั่นมันจะได้ เมื่อวานก็อยู่หมดมือเมื่อวานอยู่หมดมือบ่ได้ไปไสเด้ออยู่กับมันจนนั่ง
จ้ะ
แหนมกินหญ้า หาเกี่ยวหญ้าอ่อนๆ
จ้า
ก็จะเอาแต่เขาสั่งเขาเนาะก็เลยซื้อฮอด แต่งฮอดอิหยังให้มันกินกล้วยเป็นเครือมา
จ้า
เมื่อวานก็กินหมดเกือบเครือนึงแล้วกล้วย
จ้า
แล้วก็อ้าปากเอาได้ล่ะเขาก็ให้ป้อนเขาอีก
มันก็บ่ผิดสังเกตนี่หยัง
อ้าปากหอดกินกล้วยเป็น
เขาว่าบ่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยกับพ่อ
เขากินอย่างนั้นก็อ้าปากเอา
เพราะว่าน่าจะเป็นระบบทางเดินอาหารนี่แหละจ้ะเพราะว่าเขาบ่ย่อยเลย เป็นพ่วง
จับละเอียดบ่กินเลยถ้ามือเขาง่วงเขาสิบ่ได้จับ
ค่ะ เราก็ได้ฟังจาก ความในใจนะคะของพ่อควานแม่ควานผู้เลี้ยง
ต้องทางเขาจังสิจะกันให้
ช้างพังเชือกนี้นะคะ
หลับก็ได้
ตอนนี้ ทางคุณยายก็ได้จากไปอย่างสงบแล้วนะคะ
ยกเว้นมือเขาสิได้ไปจับตี ตาตีปวดกันเขาสิกิน
ขอบคุณนะคะทุก FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ร่วมไว้อาลัยให้กับคุณยาย ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ